เอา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 
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทำไมรู้สึก ตอนนี้อยู่กับเฟสแล้วก็ 072 Striker นะคะหรือคุณตุ้ยนุ้ยต้องเรียกก่อนจะเรียก นุ้ยได้ต้องคำว่าตุ้ยนุ้ยต้องมาก่อนเว้ยเดี๋ยวเรียกผิด
ชื่อหนุ่ยครับ
พี่โท พี่โทไม่ชอบ
ผมชื่อหนุ่ย พี่ดูเขาเรียกหนุ่ยครับ
ไอ พี่โทชอบเรียกผิดแล้วแบบเอ้าต้องเรียกอะไรวะเนี่ยโอ้ my god วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Bedwar กันใน Hypixel นะโดยมี challenge ว่าเราจะถล่มลูกบอลไฟกันจะเป็นไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กด
ครับผม
subscribe ก่อนดูคลิปด้วยนะจ๊ะเปิดเทอมก็เอาการบ้านมานั่งทำ
เอากันบ้านมานั่งทำแล้วดูคลิปต่อไป
ใช่น่ารักมากหนูทำดีมากลูกไปเราไปเจอกันในเกมดีกว่ากัน
โอเค อะไรเนี่ยโอ้โหสี
ชมพูไงวิน่ารัก
ชมพูเหรอ
<laughs>
ชมพู โอ้โอ้เฟซเขายังพอรับได้แล้วผมล่ะเอ้ยเรา
นี่น่ารัก
ต้องไม่เกี่ยงเรื่องสีเออ เฮ้ย
เดี๋ยวนะกันเตียงบ่เอาไหม
เฮ้ยน้ำ เฮ้ยสีขาวสีขาวมันไม่ใช่สีเราไม่ใช่สีเราเราไม่ได้เฮ้ยขาวมันต่อมาขาวมันต่อมาแล้ว
เอ้า ตอนไหนวะ
ต้องเตรียมตัว ready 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 to battle เอ้ยสีเตียงขาวโดนทำลาย โอ้อะไรวะกันเตียงไม่ดีเลยเฮ้ย โอ้
<laughs> มันยังไม่ได้กันเลย07 07มันยังไม่ได้กันเลยป๋าพร้อมลุยค่ะเดี๋ยว
โอ้ เฮ้ย กันดีๆนะครับผมกลัวไฟบอลยิงมาแล้วพร้อมกับทุบเตียงแบบตาที่แล้วอีก
<laughs>
โอ้โอ้ it's so very bad bad
แว อยู่ไหนเอ้า
อีดาว we got bad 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 ไปดีโหเรียบร้อย
เอ้า โอ้โหแม่งบินเลยเมื่อกี้บินปลาเราม
เขาเรียกว่าคอมโบคอมจอย
ีจุดฟาร์ม2 จุดนะคะแล้วก็
เฮ้ยสี ไม่ยังฟาร์มไม่ได้สีน้ำเงินน้ำสีบลู
เอ้าอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุดมา
เฮ้ยจะอาจารย์
ไปแล้ว
เฮ้ย ไปด้วยกระบุกกระบุกกำลังช่วยบุกไปแล้ว
มาปะจ๊ะ ปะสีฟ้าสีฟ้าเฮ้ยอยู่ฐานก่อนนะอยู่ฐานก่อนนะอยู่ฐานไปก่อนนะ
เฮ้ย พี่แฟ มันต่อไปมันต่อไปมันต่อไปต่อไปเฮ้ยเฮ้ยต่อกี้ต่อไปใครฮะฮะต่อไปใครฮะต่อไปใครฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฐานผมกันดีอยู่แล้ว เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เนียนอยู่นี่เนียนอยู่
เฮ้ยคอมโบคอมจอยคอมโบคอมจอยย่าโอเค
Yes กูจับเฮ้ย หาที่ขุดมาหน่อยอยู่ฐานแล้ว
ไม่มีที่ขุดครับ ไม่มีครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับ
ไม่มีครับไม่มี
หวัดดีครับหวัดดีครับ
สู้สู้นะครับเพชรจุง
หวัดดีครับ อาจารย์เอจ้าเอ
เอ๋ แล้วก็โอ้โหที่ขุดเดี๋ยวผมไปเสริมที่ขุดให้เดี๋ยวผมไปซื้อที่ขุดให้สูบเวลาไว้ก่อน
มานี่แล้วตัวเองขึ้นมาเร็วสีฟ้าน่ารักน่ารัก
น่ารัก
ตริง ตริง
เดี๋ยวผมเก็บของก่อนปั๊บปั๊บปั๊บโอเคไปไป
เฮ้ยทำไอ้นี่มันก็ได้ ไฟบอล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  มึงไม่ได้แดกหรอกบอกเลย
อ๋อ ตอนแรกเนี่ยยังตกใจเลยสักพักมึงไม่ได้แดกหรอก
ไฟบอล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 พี่ไฟบอลไฟบอล อ่อนกระดอยอ่อน กูกลับบ้านก็ได้
เลือดเหลือ 7ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้โห
เออ
น้ำตาจะไหลขอแชร์
เฮ้ย
เฮ้ยเคลียร์ฟักเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยว แป๊บนึงนะสักครู่นะใจเย็นๆนะแกเฮ้ย fireball fireball อยู่ไหน fireball อ๋อ7แม่งยังโหดอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย 07แล้วครับผม072
อ๋อเหรอเบอร์โทรไงตื้อ
เฮ้ยมาเด้ มาเด้07
อย่างสนใจโทรได้นะคะ
เฟจูสายบุกเฟจูสายบุกไปเลยบุกไปบุกไปเอ้า อาจารย์ว้าวว้าว
มานี่ ขุดไปเลยขุด
เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้าเอ้า โอเคโอเคเรียบร้อยเก็บเรียบเก็บเรียบเก็บเรียบไอ้ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ข้างในข้างในข้างใน อุ๊ยปิว
เรียบร้อยเรียบร้อยที่เหลือก็แค่เก็บ fireball โอเค
มีจุดฟาร์มตอนนี้เรามีจุดฟาร์มตั้ง2จุดนะคะ
โอเค 3จุดไม่ใช่ครับรวมของตัวเองด้วยเออแล้วเฟสจุงเขาเงียบหลุดนะไม่
ไม่ได้รูดเรานิ่งอยู่ใจเย็นๆสิเฮ้ย
อ๋อ อย่าเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะสีเหลืองฐานเยอะไปวะเนี่ยไม่ มันไม่ใช่แล้วคนอื่นเขาไปเก็บ emerald กันเราทำอะไรกันนะ
เราเรียกว่าแคมป์เราสายฟาร์มเราสายฟาร์ม
เดี๋ยวไอ้สีแดงอ๋อฝั่งนั้นสีแดงใช่ไหมตกใจ
ใคร ใคร แดงแดงเข้าไป
แดงมัน
ตืดตืดตืดโอเค fireball เราต้อง
เอ้าอ๋อก็ว่าแดงมันไปขุดเทาก็ตกใจ
โอเคเราผมเก็บมาได้2ลูกแล้วครับ
เยี่ยมมากค่ะตอนนี้อัปเกรดชุดก่อนแล้วกันแล้วก็
เฮ้ยใครเดินมาไม่มีเนาะโอเค
โอ้ย Ender Buff อะไร Dragon Buff คืออะไร
อย่าไปซื้อครับอย่าไปซื้อครับอย่าไปซื้อมันยังไม่มีประโยชน์ในตอนนี้ครับ
มันคืออะไรอ่ะไม่ได้เล่นนาน
มันจะเรียกแต่ละทีมจะมีมังกรโผล่ขึ้นมาครับผม
เชโด
แบบจะเป็นมังกรของเราเลยครับ
อ๋อ
ใช่แล้วมันก็จะไล่ทีมอื่นไปซึ่งมันต้องรอประมาณ50 นาที <chuckles> กว่าจะได้
มา เฮ้ย
เออ
ใครแตกอ๋อตก
สีเกรสีเกร
นู่นไปเราไปฟาร์ม
เป็นสีแดงเหรอเอาจริงดิ
ไม่สีเทานั้นสีเทาแต่สีแดงอยู่
ไม่คือเราน่าจะแบบนิ่งๆไว้ก่อนนะแบบเราต้องเก็บของก่อนเก็บฟาร์มไปก่อนไง่เก็บ
อ๋อใช
fireball แล้วทีเดียวถล่มทีเดียวเลย
โอ้ทำไมต้องติดเหนื่อย
ติดเนอร์ไม่เนอร์ไม่เฮ้ย
อยู่
เก็บรถตกเก็บรถตก
นู่นโอ้ต่อทางไม่ดีเลยเดี๋ยวนะอีแดงไม่ไว้ใจแม่งเลยเหลืองก็น่าเก็บนะแต่ว่าเราเก็บแดงกันเพราะว่าแดงน่าจะเล็งเราหรือเปล่า
โอเค ใช่เก็บแดง แล้วเราจะได้
ไม่รู้
fireball กี่อันครับใน part นี้ผมว่าน่าจะได้ไม่ถึง10 อันนะครับ
เฮ้ยในกล่องเจออีกตั้ง40อันเดี๋ยวนี่
อะไรครับ
เอ้าใน Ender Chest อีกด้วย
ผมหมายถึง fireball ครับ
อ๋อไม่ใช่เราก็เก็บไปเยอะๆก่อนไงแก
อืม รู้สึกเหมือนฐานแดงนี่เขาจะจ้องเล่นงานฐานเราด้วยนะเนี่ยเฮ้ยไม่ฐานแดงเขามีเป็นปฏิบัติกับเหลืองอยู่ครับเรา
โอ๊ย เขา ใช่เราตอนนี้เราไปเนียนได้เลยนะ
ไม่เราอยู่จะอยู่กลางเราอยู่กลาง เฮ้ยเราอยู่ฝ่ายกลางเราอยู่ฝ่ายกลางเราพันธมิตรโอ้เหลืองเหลืองใจเย็นเหลืองใจเย็นใจเย็นโอ้เหลืองเหลืองเหลืองมาเร็ว
อืม ไหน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  อุ้ยอุ้ยชุดมึงฟูมาก
โอ้ go go
ชุดมึงฟู
go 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 go
มาก Come back to me come back to me ไหวไหม
อุ้ยอุ้ยได้ด้วย
อุ้ย
ดูเลือดเดี๋ยว
นี่มันคนเก่ง2017
เหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งต้องเข้าใจสภาพชุดของผมตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ Fireball 50
ผมมีแค่สองผมมีแค่สองลูกครับ
โอ๊ย เหมือนกันเลย2ลูกเหมือนกัน มี2 ลูกตรงเล่เราลองกลับไปดูบ้านก่อนเผื่อจะมีเยอะขึ้น
ก็น่าจะอัปเกรด ครับผม
เอ้ยลองเดินดีๆนะเดี๋ยวตก
เออ จัดไปครับเทา
ใช่เทามันอยู่ข้างๆเราเองเนี่ยมาได้3ลูกแล้ว ได้3ลูกแล้ว
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเฟซจะแอบดูนะครับ
โอ้ตายแล้วโอ้ยหันหน้าหนีอย่างไวเลย
<laughs>
<laughs> ตายแล้วเป็นตากุ้งยิงไปนะวัยรุ่นเหลืองมึงชุดเพชรแล้วอะฮัลโหลกู
อะไรครับ
มันชุดเพชรแล้วไง
ผมได้ยินว่าชุดไพเราะ <laughs>
นี่หู
ชุดไพเราะ
หูไหมหู
<laughs> ได้ยินว่าชุด
ตึงแล้วนะพักนี้เริ่มตึงแล้วนะ ไม่ใช่หน้านะหู
<laughs> ช่วงนี้หูไม่ดี
โอ้ my god
เดี๋ยวเราต้องใช้ทองนะครับใช้ทองในการกันเตียงนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียทรัพยากรเหล็กไปโคตรเยอะแล้วก็ให้เฟซเขาไปฟาร์มฐานอื่นนะครับส่วนเราก็กันบ้าน
น่ารักมากค่ะ เป็นผู้ชายที่เสียสละโคตรๆเลย
กันบ้าน <laughs> ผมสายกันไงครับ
อื
แบบมีอะไรต้องช่วยๆกันตึมตึม
ม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนสะกิดหลังโดนสะกิดหลังโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
โอ้แค่สะกิดเองครับแค่สะกิดเราไม่ถึงตายหรอกครับแค่สะกิด
ตามมาแล้วลูกเอ้ยโอ๊ย
ผมได้ประมาณอีกสัก4ลูกมั้ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เสียเฟสได้แบบเฮ้ยเฟส
มึงอย่ามานะ มึงมากูฆ่านะ หึ
<laughs> เขาก็บอกกลัวที่ไหน โอ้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 
ไปแล้ว
โอ้
วัยรุ่นวัยรุ่นเฮลวัยรุ่นวัยรุ่น
เออโชคดีนะ
เอ้า วัยรุ่น
โชคดีนะ <laughs> โชคดีนะ
เอ้าวัยรุ่นตก
เคยตกเฟสตกครับ
ใช่ใช่
อ๋อเฟสตก
เหลืองมันไปอะไรใครอยู่ก็ไม่รู้อะแล้วมัน
เหลือง อะไรครับ
ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้อะ
<laughs> เขาเรียกว่า
นะ
กันดีๆไว้ก่อนพ่อสอนไว้
อีสีเหลือง
ตึ๊ด
อยู่ไหน
ผมว่าเหลืองนี่ต้องเป็นปฏิบัติกับเราแล้วล่ะครับ
เออนิสัยไม่ดีเลยนะอุตส่าห์เดินไปเฉยๆแบบอยากดูทัศนียภาพไม่ได้เลย
ทัศนียภาพคืออะไร
บรรยากาศรอบบ้านไงเห็นแบบแต่งบ้านสวยดีเออแค่นี้เองจริง
อ๋อ แต่เขาไม่เต็มใจจะให้เยี่ยมนะครับ
ๆเออแม่งแย่มากเลยนะ คบไม่ได้
ตึดึงตึดึงตึดึงโอเคเราได้มาอีกประมาณ โอเคก็อีกสักลูกหนึ่ง
โอเคค่ะ
ผม 12ลูกแล้วครับ
12ลูกแล้วเหรอโอ้ยเยี่ยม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  ตอนนี้
แค่ 12ลูกมันไม่น่าดีใจเลย
เฮ้ย เยอะแล้วนะ
สนใจ fireball ผสม TNT ไหมครับ <chuckles>
เอ้ย เดี๋ยวนะ เออ ก็ได้นะ TNT มันเท่าไหร่นะ4ทอง
5ทองครับ
โอ้ย ได้ปะเนี่ยมีอยู่ เยอะด้วย
50แล้วตอนนี้มี50ทองแล้วเนี่ย
โอ้โห นี่มี23ก็ได้นะ แล้วก็ต่อสูงๆไป
เป็น
บุ้ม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 โอ้ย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 เห็นมาเก็บทองเฉยๆเฮ้ย มาเก็บ
เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรานี่ครับ
โอ้ไม่เขามองเราไง
<chuckles> แค่มองครับมองแรงรู้จักว่ามองแรง
ไม่ได้นะเขิน ไม่ได้นะ
<laughs> แต่เขา อะไรคือการมองแรงและเขิน
<coughs> เห็นเราเป็นผู้หญิงไม่ได้เลย
<chuckles> ทำไมต้อง
รู้
มันเหมือนแบบ <chuckles>
สเลดมันเยอะพักเนี่ยมันป่วยไงฝนตก
อ๋ออ๋อ อ๋อ อากาศนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับ
ใช่ ดูแลตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ <laughs> และเป็นห่วงคนดู
<chuckles> ไปแล้วเราเก็บไปปั๊บเหมือนเคยเห็นใครเดินมาแวบๆโอ้เหลืองเหลืองเดินมาอยู่ไหนวะเหลืองมันเดินมาฐานสีอะไรวะเหลืองมันเดินมาฐานสีขาวโอ้ได้เวลาปกป้อง
เราไงจะใครล่ะ
My Diamond แล้วนี่
My Diamond
โอเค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 มาแล้วมา
อึ๊บ มาน่าจะได้อีก
เฮ้ยเฮ้ย
ไหวปะไหวปะไหวปะ
ไม่ไหวก็คงจะไม่พูดว่าจะพูดว่าอะไรแล้วล่ะครับ
เอ้ย โอ้โห นี่มันบอกแล้วคนเก่ง 2017
<chuckles> ทำไมมันต้องมี2017ข้างหลังด้วยครับ
เอาเหรอ เออ ใช่ใช่ลืมเลย ลืมคิดไปเลย โอเค
อืม
ได้มา6ลูก ตอนนี้เรามีกัน18แล้ว
เฮ้ยมันมากัน2คนแล้วเราต้องเตรียมบุกแหม
ไม่แดงลุยดิ
ไม่คือคุณเห็นไหมครับคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม
แดง
เมื่อกี้คุณเห็นไหมว่ามันไปฟาร์มฐานสี
ให้ สีฟ้า
ฟ้าอะควาเราอย่าเรียกฟ้ามันเชยไปต้องอะควา
โอ้โห
<chuckles> ควา โอเคเก็บของใส่ Ender Chest ก่อนเพื่อความ
เอ้ยไหนบอกว่าเด็กดูเยอะไง ขี้โม้
เอาอะควาอะควาครับเป็นการผสม
นู่นนู่นนู่นอุ้ยสีแดงมา สีแดงมานู่น
เฮ้ย ไหนไหนไหนไม่เห็น
ไม่มีหลักโกของมัน
โอ้มันหันหลังด้วยนะไม่หันหลังไปดูด้วยนะ
นู่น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 ไปดูดิจริงๆอยู่นู่นน่ะ
ดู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 อยู่ดู
แล้วมือถืออะไร มือถือไฟบอล
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
โอ้เฟส
เอ้ย
เฮ้ยมีคนตกไปคนหนึ่ง
ทำไม
สีเหลืองเขาเดินไม่ดูทางเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเฟซเฮ้ย มันมี emerald ให้แล้วอะแก
ก็ผมเนี่ยแหละเป็นคนอัปเกรดเองอ่ะเออ
โอ้โห คนไลน์ฮอตขนาดนี้อ่ะ
โอเคเราสู้เสร็จแล้วอ่ะเรากลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ย สู้ได้ไงวะนะโคตรเก่งอะเฟรมได้เล่น Bedwar นะ
เปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่าหรอกครับเขาตกเองไปคนนึงแล้วเหลือคนเดียวให้ผมฆ่า
เอาเป็นว่าไม่พูดจะดีกว่ากันเนาะจะดูหล่ออยู่นี่เยอะเลย
<laughs>
ปะเฮ้ยเท่านี้ก็เยอะแล้วนะ20กว่าลูก พอไหม มันจะปาเข้านี่เหรออ้าว
อ้าว
ปะ
อ้าวยังไงดียังไงดีเหลือเขาไม่น่ามาบุกเราน่าจะแบบอยู่สันติสุขได้แล้วนะครับ
แล้วก็ เอา TNT ปะ
นิดนึงก็ได้ครับนิดนึงก็ยังดี สักนิดเดียวก็ยังดี
10 ลูกไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมให้ทองไปก่อน
นี่ได้แล้วมี9 อยู่พอดี
ผมมี
โอเคครบ10 ลูก
นี่ ครับเราแบ่งให้เท่ากันครับ
ใช่ครับ
แบ่งให้เท่ากัน ผมมี
เชโด
fireball เดี๋ยวเราต้องเตรียมรถสัมมนาครัวไป เตรียมตัวบุก
<laughs> ย้ายบ้าน <laughs> อพยพ
<laughs> อพยพ
อยู่ไม่ได้แล้วฮะ
เรานี้มี23ครับพี่เฟสเราต้องได้เท่าไหร่ครับ
เอาไปเลยค่ะ12
ประมาณ
11
เดี๋ยวผมว่าน่าจะได้24อันแล้วก็แบ่งกันคนละ12อันแล้ว
ได้เดี๋ยวเรารอก่อน
ก็ปา นี่โอเคได้24แล้วโอเคแล้วแบ่งกันพี่เฟสครับเราแลกมีทองไหม โอ้ไม่
ไม่มี
ผมขอแลกไอ้นี่ก่อนเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องทำทางขึ้นด้วยว่ะเขาไม่มีบล็อก
บล็อก What the fuck
What อะไรเหรอ
แลกของผิด แลกของผิด
แหมถือมาซะดิบดีเลยนะ
เฮ้ยเหลืองบุกเหลืองกระแดงบุกก็อยู่เฮ้ยเหลืองแดงบุกก็อยู่เหลืองแดงบุกกันเฮ้ยเราเงียบเรานิ่งไว้ก่อนนี่พี่เฟสมานี่แอบตรงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเดี๋ยวนี้ซุ่มบน
เอ้ยโอ้โหโอ้เพื่อนปลา <laughs> เพื่อนมาใส่เพื่อน
ไม่น่าเลย
พร้อมไหมครับเราแบบปลาทีเดียวเลยอ่ะแบบปลาให้หมดเลย12ลูกเนี่ย
เอานี่
ไอ
เขาไม่มี
เอาผมอุตส่าห์วางในกล่อง
เอ้า
ไปเอามาเร็ว
กลับแป๊บ
ไปอยู่ในกล่องเร็วกล่องบ้านเราอ่ะ
อยู่ในกล่องไหนกล่องบ้านเราเลยเหรอไกลไปปะเนี่ย
กล่อง ใช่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 
โอ้ยแล้วTNT
เฮ้ย
มันทำลายบล็อกอะไรได้บ้าง
มันทำลายทุกบล็อกแล้วครับ
จริงเหรอแล้วไฟบอลอะ
fireball ก็ทำลายได้ทุกบล็อกยกเว้น obsidian ครับ เหมือนเราแบบปาทีเดียว12ลูกแบบคนละ12ลูกใช่ไหมครับ
สรุปแม่งตีกันเองตาย <laughs> ตก
นั่นแหละ
อะไร
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเรายืนเท่ยืนเท่ ยิงเลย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 ยิง12ลูกยัดไปยัดโอ้โอ้
เอาบอกแล้วหนูชนกัน
โอ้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 
<laughs> ตาย มาเรื่อยๆมาเรียงๆอุ้ย
เป่ง เอาเป่งเป่ง
เออ
หมดยังครับ
หมดแล้วครับ
เลือดทีเดียวใช่ไหมครับโอเคเรามีบล็อกไหมครับ
มี20คันครับต่อเลยครับ
เฮ้ย น้ำมันลามผมก็กลัวธนูจากสีเหลืองเหมือนกันนะ
เฮ้ยไม่มันรักกับเรามันรักกับเรา
พี่เพชร เรา
นะมันรักกับเรามันรักกับเรา
ฮะ รักอะไรครับว่า เดี๋ยว
มันรักกับเรามันรักกับเรา
มันทีเมทเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้พูดผิดอาจารย์นะเอาเอ้ย
เฮ้ยเขาตัวจริงว่ะไอ้ตัวจ้า
ไอ้ห่า ชิบหายแล้ว
ผม เฮ้ย
<laughs> จะต่อ TNT ก็ไม่บอก
เฮ้ยเกือบไม่มันแค่เผลอไปถือไง โอเคครับ
โอ้ยเสียวเว้ย
ตึ๊บ ตึ๊บพี่เฟสครับพี่เฟสระวังพี่เฟสระวังมาดู เฮ้ยมันไม่สนใจเราเว้ยมันไปตรงกลางเว้ยเราฉะนั้นเราต้อง
เอ้ยไม่ เดี๋ยวมันจะมาทีมเราเว้ย
เรากลับไปทีเรากันดีกว่าครับ
ปาปาปาน่าเรามี emerald ให้แลกชุดกันได้ละ
กลับบ้านเรารักรออยู่แดงมันมี
อ้วก
something นะครับแดงมี something นะเนี่ยโอ้โหมันกำลังต่อมาสีฟ้าเพื่ออ้อมมาฐานเราฉะนั้นเรายอมไม่ได้ผมยอมไม่ได้และพี่เฟสเขาเอาชุด
เอ้า
diamond มาจากไหนวะน่ะ
อ้าว อ้าวก็แลกมาไงถามได้โธ่
เคยเผื่อแผ่
<laughs>
<laughs> เผื่อแผ่ไหมครับเผื่อแผ่ครับ
ไม่เหลือ
น้ำใจครับ
ไม่เหลือแล้ว
คนเรามีน้ำใจไหมครับ
ไม่เหลือแล้วจุดๆเนี้ย
แย่คือแย่เฮ้ย
อ๋อเอาสิยังมีเตียงนะเว้ย
ได้พี่เฟสได้ได้ครับได้ได้ แน่
โอ้ยเดี๋ยวโดนเอง โอ้ยตก
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ ตกไหนวะเขาตกตรงไหนวะ
มันตกแล้วเหลือมันคนเดียวเหลือผู้หญิงเหลือสีนั้นคนเดียว
เดี๋ยว เหลือแค่คนเดียวแล้วเหลือคนนี้คนเดียวแล้ว
TNT แม่งโคตรโหดเลยว่ะ มา ปรีชีพกันเถอะ
ยังไงเราตายแล้วก็เกิดใหม่ได้นะครับ
ใช่ใช่
นั่นแหละคือข้อดีของ Bedwar และข้อที่ไม่ดีของ Bedwar
คือเตียงแตกก็ชิบหายไว้ว่าเนี่ย
ก็ใช่ครับนั่นแหละประเด็น
เอ้ยมันอยู่ฐานมันเว้ยไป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 เฮ้ย เฮ้ย
Go go go
เฮ้ยไม่มันกำลังไปมันกำลังไป
ไปไหนครับ
กำลังไปฐานเราไปฐานเรา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเขาไปเลยครับจริงๆ แต่เราตามไปด้วยก็ดีนะครับ เขาควรจะคิดว่า
เฮ้ยแดงมัน invisible ไปเลยมัน invisible ไปเลย มึงโดนแน่
เขาน่าจะทำเตียงเราแตกแล้วล่ะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตลกแล้วตลกแล้ว
เรียบร้อย
ชิบก่ายแล้ว
แล้ว TNT
ไปมึงล่วงไปมึงล่วงไปชนะ
TNT ลงไปอ้าว โอเค
วาย
โอเคนะครับผม challenge นี้แล้วก็สำเร็จนะครับคือเราใช้ fireball ประมาณ24ลูกนะครับ แล้วก็กำลังเสริมด้วย TNT นะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะผม แล้ว
กระทืบไลค์ครับ
<laughs> ถ้าเกิดใครอยากให้เล่นกันอีกก็คอมเมนต์ไปเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันบ่อยๆเลยโอเคโอเคไหม
ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายนะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันอย่าลืมเป็นเบาหวานนะครับ
ไม่เป็นเว้ย
<laughs>